สวัสดีคนเกิดวันเสาร์ค่ะ เรามาดูพลังงานในอีก 7 วันข้างหน้ากันเลยนะคะ โดยเริ่มจากวันที่ 23 ธันวาคม 2566 นะคะ เราได้เปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขาตั้งกล้องยังคงไม่มาเช่นเดิมนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ เปิดไว้เรียบร้อยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ใบนี้เนาะ King of Swords นะ ราชาถือดาบนะคะ เป็นพลังงานของการตัดสินใจ หรือได้รับการตัดสินเนาะ คนเกิดวันเสาร์มีอะไรให้ตัดสินใจหรือเปล่า หรือว่าได้รับการตัดสินใจอะไรบางอย่าง จากใครบางคนหรือจากบางเรื่องที่ เราได้รับการตัดสินใจมานะคะ ใบที่2ค่ะ ใบที่2เป็น The Emperor นะคะ ใบนี้ ใบที่2 The Emperor ก็คือจักรพรรดินะคะ จักรพรรดิก็บอกอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ เป็นทิศเป็นพลังงานของความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความมีอำนาจ ความเด็ดเดี่ยวเนาะ พลังงานของ The Emperor นะคะ ไพ่ใบที่3นะคะ เป็นไพ่ Nine of Pentacles นะคะ Nine of Pentacles เนี่ย ตีความเป็นลักษณะของการมีเงินนะคะ การมีสิ่งของที่พอกินพอใช้ไม่ขัดมือนะคะ ดูเหมือนมากด้วยซ้ำนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีกันอยู่ 10 เหรียญเนาะ แต่ว่าคนวันเสาร์ได้ถึง 9 เหรียญก็ถือว่ามีแยะพอสมควรอาจจะได้เงินกันเลยทีเดียวนะคะ ตีแบบนั้นนะคะ ใบสุดท้ายนะคะเป็น Knight of Pentacles นะคะ เหรียญมาอีกแล้วนะคะ เหรียญจะเป็นลักษณะของเงินหรือเป็นเรื่องของงานนะคะ ตีความใบนี้เราตีเป็นเหมือนจะได้งานนะคะทำอะไรใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ ทำโปรเจกต์ใหม่ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของมีคนมาให้ของขวัญหรือได้อะไรบางอย่างที่เป็นของใหม่ขึ้นมานะคะ ก็คือเป็นเหรียญนั่นเองนะคะ ตีความเนี่ยรวมกัน 4 ใบเนี่ยเรามองภาพว่าคนเกิดวันเสาร์อาทิตย์หน้าเนี่ยแลดูเป็นทิศทางที่จะเด่นในเรื่องของการงานพอสมควรนะคะ เหมือนจะได้รับการตัดสินใจว่าจะได้รับการโปรโมทหรือเปล่าเนาะเนี่ยคือเหมือนถ้าทำงานบริษัทเราก็เหมือนจะมีหัวหน้าเนี่ยนะตัดสินใจที่จะโปรโมทเราให้มีความมั่นคง มีความมั่นคงมากขึ้น มีตำแหน่งที่สูงขึ้น ประมาณแบบนั้นโดยแน่นอนค่ะ เงินก็ตามมาเนาะตำแหน่งตามมางานตามมาเงินก็ตามมา ไม่ขัดสนกันเลยทีเดียว แล้วก็ได้ทำอะไรใหม่ๆด้วย ก็ถือว่าเป็นของขวัญหรือว่าถือว่างานที่โปรโมทขึ้นมาก็เป็นสิ่งใหม่ที่ต้องทำนะคะดูดีเนาะหรือหากไม่ใช่คนที่ทำงานในเชิงของ ทำงานในบริษัทนะคะ ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ตีเป็นความว่าเราอาจจะตัดสินใจนะคะ ที่จะ ขยับหรือปรับ ธุรกิจของเราเนี่ยให้เขาก้าวหน้าขึ้นไปในอีก step หนึ่งก็เป็นได้นะคะ แน่นอนเนาะเมื่อมีการ ปรับอะไรต่างๆนานาให้มันดีขึ้นเงินก็ต้องมากขึ้น แล้วก็งานก็ต้องเป็นอะไรที่ใหม่ๆเข้ามาที่ก็ต้องมีความตั้งใจทำอันนี้คืออัศวินนะคะ อัศวินคือมีเป็นความตั้งใจเนาะมีความตั้งใจที่จะทำใหม่แล้วก็ถือเหรียญด้วยไพ่สรุปส่งท้ายค่ะเปิดไว้แล้วเช่นกันนะคะ โอ้ไพ่สรุปส่งท้ายจริงแล้วเนี่ยออกมาย้ำค่อนข้างดีนะคะ ก็คือ Four of Wands ก็คือสี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าแสดงออกถึงความมั่นคงนะคะ เห็นไหมมีบ้านเนาะทุกคนมีบ้านหรือว่าจะตั้งอะไรใด ๆ ก็ตามขึ้นมาเพื่อให้มันตั้งอยู่เนี่ยก็ต้องมี สี่เสาเนาะอย่างน้อยก็ต้องมีสี่เสาถึงจะตั้งอยู่สามเสาก็ไม่น่าตั้งอยู่นะคะ เอาเลยเนาะคนวันเสาร์ มั่นคงแน่นอนนะคะ มั่นคง มั่นคง ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ